สิ่งที่กูต้องการมันก็ยังไม่มี มันอยู่ตามเส้นทางไม่ได้มาฟรีๆชื่อกูยังไม่รู้ถ้าเป็นรู้จักกูดีเดินที่ชอบดีออแต่ว่าทางของกูชี้ไม่
Msx ตจพครับวันนี้ มาเละครับ นี่ครับลากยาวๆเลยนะ ตอนนี้ก็ เป็นคลิปที่จะลงเนินจำปางแล้วโกโปรผมค่อนข้างที่จะมีปัญหาบ่อย ทีนี้คือผมก็จะอัดยาวๆเลยแล้วกัน ไม่ทำการหยุดแล้วนะ เพราะว่าหน้าจอมันค้าง คลิปก่อนมาคือ ยังไม่ได้ต่อแกนนะ คลิปก่อนมาก็คือยังไม่ได้ต่อแกนโช้คที่มามาที่นี่ยังไม่ได้ต่อแกน ก็เลยขี่แบบกลัวๆตอนนั้น ลากยาวๆไปเลย มุมกล้องเป็นยังไงก็บอกกันได้นะครับ ชอบไหมมุมนี้หรือชอบมุมอื่น ชุดแรกน่าจะนำไปไกลแล้วแต่ก็เดี๋ยวจะลงแต่ก็ผมจะได้เวลากลับบ้านแล้ว ภรรเมียก็คอยอยู่ฮะ เดี๋ยวลงแชมแป้ง ตรงนี้ป่ะพี่ ลงแชมปางแล้วเพราะผมต้องด่วนกลับแล้ว โอ้วันนี้ฝนตกนะครับหมอกก็ สวยงามครับหมอกตามท้องเรื่อง ซี่ก็กุ๊กกิ๊กนะฮะ พร้อมที่จะหักได้ตลอดเวลานะ คิวแดกอีกตะคริวแดกอีก เดี๋ยวพี่ ตะคริวแดก
เออใจเย็นเลยอันตราย
อ้ายตะคริวแดกพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
ตะคริวตะคริวฉัน รับประทาน
ดีครับดีแล้ว
ค่อยๆไป
นี่ครับ เบรกหน้าเบรกหลังกำคลัตช์ช่วยนะฮะ เพราะตอนนี้มันคือมันลื่นอย่างเดียวครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงแล้วที่ที่ผ่านมาก็คือขึ้นอย่างเดียวอะประเด็นอะ ตอนนี้ก็จะเป็นทางลงล้วนๆเลย ก็ดับเครื่องลงครับค่อยๆลง ค่อนข้างชันครับ ถ้าไม่มีต้นไม้พวกนี้ดูนะ เสียวชิบหายแล้วดูทรงแล้ว ก็ปล่อยให้มันเลื่อนไปตาม ยถากรรมครับ ครับปล่อยให้คลัตช์เบรกไป แล้วก็เลียเบรกหน้า ช่วยนิดนึงครับ โอ้
เออ โทษโทษเบรกไม่อยู่
กินอีกแล้ว
ค่อยๆมันเก๊กกันดิ
ถ้าปล่อยแล้วมันไหลเลยมันมันรูดเลยนะพี่
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คาเกียร์ไปดีกว่า คาเกียร์ คาเกียร์ลินเบรกหน้าไปดีกว่า
ลื่น เออ เบรกหน้าเลยไม่ได้เนาะ
ค่อยๆลินเบรกหน้าอย่าปล่อยเบรกหน้าคือไปเรื่อยๆเบรกไว้ตลอดอะเบรกไว้เบรกไว้เลยค่อยๆปล่อยทีละนิด
โอ้โหแล้วมันอย่างชันอะ
ต้องค่อยๆลิน
พอตกใจก็กำยาวไม่ไหลเลยอะ
ใช่ ใช้สมาธิใช้สมาธิใช้เทคนิค อย่างเดียว
เอาขาขึ้นไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ยันไว้ก่อน
เออ
จริงๆจริงๆรถใหญ่เข้าไปเร็วนะเขาอยู่ที่ใจเลยนะ
ใช่
แต่เราไม่มั่นใจเราไปเรื่อยๆดีกว่า
พี่เจเคยลงยังตรงเนี้ย
เคยแล้วเคยแล้วแต่ฝนตกแบบอย่างนี้ยังไม่เคยแล้วแหละ
เราไป
ปกติขี่ขึ้นนะเนี่ย
อะไรนะ
ปกติขี่ขึ้น
ขี่ขึ้นเหรอโอ้ย
ใครจะไปขึ้นรอด
ไปขึ้นทางโน้นน่ะ ตรงอีกอีกอีกขยักหนึ่งน่ะ
อืม
โอเคแล้ว โอเค ลากยาวๆไปเลย โอ้ยตรงนี้เขาเรียกว่าลงชำปางครับ มันจะไม่ต้องผ่านด่านเขาเกลือฮะ ขึ้นขึ้นช่องแคบเสร็จแล้วมาลงนี่ นะครับ ก็ลงเป็นประจำนะฮะ <laughs> ลงเป็นประจำ เอส เอส ขี่ขึ้นนี้โคตรเดือดเลยนะ นั่นครับป่าดิบชื้นครับดิบชื้นจริงๆฮะ ฝนตกครับ ดันดัน ไปแล้วครับ กลับบ้าน ชุดนี้ ขอแค่เมียอย่าด่าแค่นั้นบอ เอาละครับ
แม่
ถึงแล้ว
อุ้ยช็อตเด็ดครับ
ถึงความจริงแล้วครับ
ไปก่อนเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเสาอยากมีรูปเปล่า แป๊บนึง เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ ไว้ โพสเล่นกันสนุกสนาน Msx ตจพ เดี๋ยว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 ขอหยิบก่อน คือ
พี่
อัดวิดีโอเลยป่ะ
ซี่หน้ามัน ก็แก๊กก็แก๊กแล้วแสดงว่าเขาขัดดึงมาไม่ตึงนี่
อ่าลองลองไปดิ่งใหม่บอกให้ช่างเขาดิ่งใหม่ก็ได้ ให้เขาตั้งให้กำให้มันตึงหน่อย
อืม
แต่มันไม่ได้ขาดเลยใช่ไหม
ไม่ขาดไม่ขาดดังก็แก๊กก็แก๊ก
เออ ดุมแท้ดุมเทียมดุมมันไม่ใช่ตรงรุ่นดิ มันมีเนี่ยเพราะว่า
ผมไม่แน่ใจ
เพราะ Msx มันเป็นแม็ก หนึ่งเลยถ้าเราใช้ดุมเกรดเก๊ไอตัวเนี้ยมันมันฟาก
ใช่ อืม
เออมันฟากเร็วแต่สองคือ คือรถเราอะมันไม่ได้ใช้งานปกติ
ใช่
อ่า อ้าวพี่เดียว
แล้วแขกไปไหนอ่ะ เพราะว่าเขาผู้หญิงอ่ะ
ตามหลังมาครับ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ มาข้างหน้าแล้วนะ
ผู้หญิงขี่เลยผู้หญิงขี่เลย เดี๋ยวตามหลังมั่งแขกนะแขกแขกในกรุงเทพสองคนนะครับ
เอ๊ะ
พี่สามร้อยอ่ะพี่สามร้อยคันหนึ่งอ่ะ
มาแล้วดิแล้วก็เราอยู่คันสุดท้ายไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไม่แต่เมื่อกี้เขาจอดกองอยู่ไงก่อนที่เราจะเลี้ยวมา
อ๋ออ๋ออ๋อตรงแยกอยู่ข้างหลังครับ
ดูแขกฝากดูแขกด้วยนะ
บอกแดงช่วยหน่อยหาที่จอดเลยตกล่องอยู่คันนึง
ขวาอย่างเดียวนะครับขวาอย่างเดียว
ชิดขวาอย่างเดียว
ขวาอย่างเดียวนะ ลงขวาอย่างเดียว เป็นไงมันลึกอะพี่
หัว
เออเออ เสียวว่ะแม่งแบบชันอย่างเดียวเลยนะข้างล่าง
เกียร์ว่างหน่อยเกียร์ว่างแล้วไหลยาวเลยนั่นไงว่างจริงด้วย เกียร์ว่าง พี่ว่าไม่เกียร์ว่างอยู่ เกียร์สองเลยพี่
ชิดขวามาเลยนะพี่ชิดขวา
ผมลงไม่ได้นะ
สำหรับคลิปนี้ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าคลิปนี้นะครับ GoPro ผมรู้สึกว่าจะงอแงมากนะครับติดๆดับๆนะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับ
สิ่งที่กูต้องการมันก็ยังไม่มีมันอยู่ตามเส้นทางไม่ได้มาฟรีๆชื่อกูยังไม่รู้ถ้าเป็นรู้จักกูดีเดินที่ชอบดีออแต่ว่าทางของกูชี้ไม่มีใครรู้ว่าเธอน่ะมาจากไหนแต่ว่ากูถูกใจต้องการเธอนอนนี่ไม่มีใครรู้ว่าเธอน่ะชอบเล่นอะไรจะเป็นโค้กมาเนื้อ